สวัสดีค่ะ Isaan In America ค่ะพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับนิ้งราคามื้อนี้ค่ะมื้อนี้ค่ะนิ้งได้ตำป่าใบงาสู่พี่สู่น้องกินเด้อมามากินนำกันแซ่บๆคือเก่าเลยมื้อนี้อะตำป่าใบงาอืมใบงามามามาสบายดีแม่ทุกคนนะคะเนาะพี่น้องเนาะมามากินข้าวนำกันเตรียมขับข้าวกับป่ามาเด้อเอ้าเห็นอยู่ดอกเนาะมาลงไม้ลงมือกันเลยโอจินนอนใส่ทั้งมือทั้งส้อมทั้งช้อนใส่ทุกอย่างเลยมื้อนี้ หอมใบงาอืมเลิศใบงาพันธุ์อิหยังบ่รู้เด้อ <laughs> มันมีสีเขียวกับสีม่วงนี่ล่ะ หอมขึ้นดังกุ้งปูดองเวียดนามเบิดคลิปก่อนหน้านั้นที่เฮ็ดกินใบงาคือกันพี่น้องถามว่าอยู่เมืองไทยซื้ออยู่ไสบ่รู้คือกันนะคะอยู่เมืองไทยซื้ออยู่ไสถ้าอยู่นี่ก็ไปซื้ออยู่ตลาดจีนตลาดเอเชียมันสิมี มันสิมันน่ามันน่าสิเป็นคนละใบงากับที่เกาหลีเอามากิน คือใดบุบ่แน่ใจเนาะ ใบงาที่เขาเจ้ากินกับอัน เนื้อย่างเกาหลีมันสิเป็นสีเขียวๆแม่นบ่ อืม มาเด้อค่ะมาเด้อมากินนำกัน เสียงข้าวปุ้นอัวรัวอยู่ กุ้ง มีกุ้ง มีหัวกุ้ง มีหอยนางรม ทุกอย่างลวกแล้วนะคะ ลวกแล้วก็จั่งเอามาตำใส่กัน แล้วก็ปู ปูดองเวียดนาม แซ่บขนาด หอมอีปูดอง เสียงรถเก็บขยะ รถเขาลากถังขยะไปทิ่มหรอเออลากถังขยะไปไว้ แล้วก็ลากถังขยะเข้ามา มันสิมีรถเก็บขยะคันใหญ่ๆจอดอยู่ข้างหน้า หัวกุ้งอะแกะเปลือกออกแล้วก็ลวกแซ่บ ทอดก็แซ่บเนาะอืม หอยนางรม อืม จอบเบิ้งโอกินให้กล่อง พี่น้องที่ถามว่า อยากให้ใส่ซ้อนกิน อันบ่อยากให้ใส่มือกินจั่งซี้นะคะ คือว่า ฉันใส่ช้อนก็ต้องใส่ใส่มือหยิบหยิบผักคือเก่าแล้วก็คือแบบว่า สไตล์การกินของคนอีสานเนาะด้วยความที่เป็นกินกินข้าวเหนียว กินตำบักหุ่งเขาเจ้าก็สิใช้มือจั่งซี้ล่ะ อืม ใช้มือจกกินน่ะ แต่ว่าถ้าเราไปกินข้างนอกเราใช้ช้อนก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ มันกินอยู่เรือนก็ใช้มือแล้วมันจั่งแซ่บ กินตำบักหุ่ง กินข้าวเหนียวจั่งซี้ คันไปเข้าสังคมอีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้ากินอยู่เรือนก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันจั่งแซ่บได้อรรถรส อืม อืม ปูเวียดนามเนี่ย ดองแซ่บอีหลี นัวเป๊ะ ใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บคัก หอม อุ้ย น้ำตำบักหุ่ง <laughs> อันตรายเลยเนี่ย ใครโดนประเด็นเข้าตา แซ่บสุดในเมืองพุทธ น้ำปลาแดก เคี่ยหาตอนปูตอนหอยนางรม เบิดแล้ว แซ่บ มะเขือเทศบ่กินมื้อนี้มันเละ <laughs> มะเขือทอดเป็นตอนน่ะกินอยู่แต่ว่าเละๆแล้วบ่กิน มันสุกคักแล้ว อืม แซ่บ แซ่บๆไปนำกันนะคะเด้อมื้อนี้ตำป่าใบงานะคะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงทุกคนแล้วก็พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ